สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวบ้านสวนนะคะ ก็มีตรงเนี้ยเราอยู่ใกล้ๆแปลงผักของเรา อันนี้เราจะเดินลัดสวนมานะคะ ซึ่งมีสวนทุเรียนด้วยนะคะ แล้วก็มีสวนมะนาว สวนมะพร้าว เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านหลังน้อยของเรา ระหว่างทางเราก็จะเจอผักโขมค่ะ ผักโขม นี่ ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันมากเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่1มิถุนา อันนี้วันที่5ฝนตกทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบชะพลูเยอะมากเลยค่ะ มะนาว ดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นทุเรียนของเราเพิ่งงอกได้แล้วนะคะ1ปี ต้นขนุนค่ะ อันนี้บ้าน นี่นะคะบ้าน อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ เรามาดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ นี่ค่ะ อึดชิบ ฝนตกหนักมากค่ะ อันนี้ แต่ก่อนเราจะมี ทาปลวกใช่ไหมคะกันปลวก ไม้กันปลวก แต่ว่าอันนี้ฝนเริ่มมาเลยเริ่มจางนะคะ อันนี้ค่ะด้านหลัง เป็นไม้อะไรคะ ไม้เชอร่านะคะ ไม้เชอร่า นี่เรามาดูด้านข้างกับด้านหน้าของเรานะคะ เสาด้านหน้าจะเป็นไม้
ไม้สะเดา
สะเดานะคะ อันนี้ไม้สะเดา อันนี้ค่ะ อันนี้เราอยู่ด้านข้าง อันนี้หน้าบ้าน ค่ะ
ด้านข้าง
อ๋อด้านข้าง อันนี้หน้าบ้านของเรา <laughs> อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวนะคะ ด้านหลังจะมีสวนนะคะ 4 ไร่ค่ะ อันนี้นะคะนี่ เห็นไหมคะฝนจะตกก็จะสาดนะคะ ระเบียงไม้ นี่ค่ะ หอมกลิ่นไม้มากเลยค่ะ อันนี้คูณเท่าไหร่เราไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า คุณน้าจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยนะคะ แอบมองนะคะ แอบมอง นี่ค่ะ มืดๆนิดนึงนะคะ
ยังไม่มีไฟ
ยังไม่มีไฟค่ะ ไม่มีไฟ แต่ว่าเราใช้บานเกล็ด บานเกล็ดบอก อันนี้เขาเรียกอะไร
บานเลื่อน
อ๋อ บานเลื่อนค่ะ บานเลื่อน นี่ค่ะ เป็น พื้นไม้เลยนะคะ พื้นไม้ อันนี้บ้านไม้ที่บ้านมีนะคะ ก็เลย ไม้พื้นแนบชิดกันสวยมากเลยค่ะ ก็คือจะ หอมกลิ่นไม้เลยนะคะ สร้างใหม่ๆ อันนี้ค่ะ เราให้ดูมุมนอก นี่ค่ะอันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะเพราะว่า กำลังเย็นๆแล้วเห็นไหมคะเราก็จะเห็นสวน ผลไม้สวน หลังบ้านนะคะมะม่วงอันนี้ไม้ ใหญ่นะคะใหญ่2 แขน นี่ค่ะ นี่ ส่วนด้านบนจะเป็นสันไทยค่ะกระเบื้องสันไทยอันนี้ประตู นี่ค่ะวิวด้านหน้า งบอันนี้งบบ้านหลังนี้นะคะ
มีไม้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีไม้อยู่แล้วนะคะก็
ซื้อแค่เชอร่าซื้อื้แค่ไม้ฝา
ซ อแค่ ไม้ฝาเชอร่าค่ะประตูด้วยไหมคะ
ค่ะ ไม่หน้าต่าง
อ๋อซื้อแค่หน้าต่างด้านใน 2 อันนะคะ
สอง อัน
อันนี้ก็จะมีหน้าต่างของบ้านหลังเดิมอยู่นะคะก็เลยเอามาใช้ในบ้านหลังใหม่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ ไม้อันนี้มีไม้เองทั้งหมดเลยนะคะมีไม้เองทั้งหมดเลยแต่ว่าฝนสาดก็เลยทำให้ไม้เปียกนิดนึงนะคะแต่ว่าเราจะหอมกลิ่นไม้
อันนี้ก็ระเบียง
อันนี้ก็ระเบียงไม้ก็ทำเองอีกเป็นไม้ของตัวเองค่ะ อ๋อ
250 มาแหละ
2.50 เมตรนะคะด้านหน้าความกว้าง2.50 เมตร อันนี้ไม้สะเดานะคะหอมมากเลยนะคะฝนตกลมเย็นๆมากเลยค่ะอันนี้ นี่ค่ะตอนกลางคืนก็จะดูพระจันทร์ ขึ้นตามนี้เลยนะคะอันนี้งบประมาณนะคะพี่เขามีไม้เองแล้วก็ซื้อไม้เชอร่าแล้วก็กับกระเบื้อง ไม้สันไถนี่กระเบื้องสันไทย หลังคาสันไทยนะคะก็งบนี้ทั้งหมดนะคะก็อยู่ที่ราคา 65,000 บาทนะคะก็คือเป็นเน้นไม้ตัวเองเลยนะคะเพราะว่ามีไม้ เยอะมากเลยค่ะไม้จากที่ รีโนเวทบ้านหลังนั้นใช่ไหมคะนี่บ้านที่รีโนเวทนะคะก็คือบ้านไม้หลังนู้นนะคะแล้วก็เหลือก็เลยเอามาทำหลังนี้ต่อนะคะก็จะเป็นพื้นไม้เองทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ไม้ก็จะเป็นของทางนี้ทั้งหมดเลยไม้สะเดานะคะที่จะทำเสา3 ต้นบ่4เอ้ย
3 6 9 ต้น
ไม้สะเดา9 ต้นเลยนะคะไม้สะเดา เห็นมีไม้พยุงด้วยบ่จ๊ะ เห็น
ไม่ตะแบก
จ้ะไม้ตะแบกจ้ะเห็น ไม้สะเดาต้นสะเดานะคะ9 ต้นนะคะเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าฝนตกมากลิ่นหอมมากเลยนะคะก็ เรามารีวิวบ้านหลังน้อยด้วยงบราคา 65,000 บาทนะคะสวยมากค่ะหลังนี้เราจะมาดูสวนหลังบ้านนะคะค่ะ นี่ค่ะสวนมะนาวมีทั้งทุเรียนมีทั้ง ฝรั่งต้นกล้วยต้นสะเดาต้นมะพร้าวผลไม้หลายชนิดนะคะข้างบ้านก็จะมีต้นกล้วยต้นมะม่วงนะคะอันนั้นต้นทุเรียนนะคะกำลังเกิดแล้วเดี๋ยวก็จะออกผลแล้วนะคะ นี่ค่ะสวนมะนาวสำหรับวันนี้ก็มารีวิวบ้านหลังน้อยสวยงามแห่งนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบบ้านหลังนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะมีบัวน้อยๆหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็สังกะสีมีไม้เรายังไม่เก็บด้านหน้าก็จะทำเป็นสนามกีฬาก็ได้นะคะพื้นที่เยอะมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นยุ้ง อีกสองนะคะ ยุ้งข้าวนะคะ ปีหนึ่งแกได้ข้าวเยอะมาก นี่ค่ะแล้วก็บ้านน้อยหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เราจะด้านล่างที่เป็น นี่ใช่ไหมคะอันนี้กันปลวกเนาะค่ะอันนี้ทางลงนะคะทางลง นี่ อันนี้ค่ะตอนที่ฝนยังไม่ตกนะคะเราก็จะใช้กันเชื้อ ปลวกนะคะเราจะมีเขาเรียกน้ำยาอะไรจ๊ะลืม น้ำยากันปลวกบอก
เออน้ำยาเชื้อราอะไรไม่ได้หรอก
จ้ะ น้ำยากันปลวกนะคะก็จะขีดไว้ตามเสานะคะเพื่อไม่ให้ปลวกขึ้นบ้านนะคะอันนี้ ค่ะสวยมากค่ะในราคา 65,000 บาทนะคะยังไงก็ ฝาก บ้านหลังน้อยแห่งนี้นะคะเราพามารีวิวอันนี้ก็ยังไม่ขึ้นบ้านนะคะวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ